สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปทำนายดวงให้กับชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 สิงหาคมถึง 14 กันยายน ชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในเรื่องของการงานของชาวราศีสิงห์นะคะ การงานของคุณจะเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกนะคะ 2 ดาบค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะ 6 ดาบค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ 6 เหรียญค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ 5 ไม้ค่ะ และไพ่ใบที่5นะคะ The Hangman ค่ะ การงานนะคะ ชาวราศีสิงห์ต้องบอกแบบนี้นะคะ ตัวคุณเองในช่วงเวลานี้ค่ะ มีความรู้สึกอึดอัดใจมากๆนะคะ ในเรื่องของการงาน เรียกได้ว่าหลายๆท่านเนี่ยอยู่ในสภาวะที่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกในเรื่องของการงาน มันหนักจนมันไม่สามารถที่จะ หันหน้าไปปรึกษาหรือว่าพูดคุยอะไรกับใครได้ทั้งหมดนะคะ แต่เชื่อได้ว่าประมาณช่วงกลางๆเดือนนะคะ ชาวราศีสิงห์จะเห็นทางออกจะเห็นช่องทางในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานที่มีอยู่ตอนนี้ได้นะคะ ให้ระมัดระวังนะคะในเรื่องของการมีน้ำใจที่มากเกินไปจะทำให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะต้องมาปวดหัวในภายหลัง อาจจะมีในเรื่องของการกระทบกระทั่งหรือว่าการทะเลาะกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ เดือนนี้แนะนำให้อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆไว้จะดีกว่านะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือชาวราศีสิงห์เนี่ยอาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งมันอาจจะเป็นแค่แบบ เราไม่ทันได้แบบว่าคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยความใจดีของเราด้วยความแบบว่า จิตใจดีเนาะชอบช่วยเหลือคนอื่นอะไรประมาณนี้ก็อาจจะทำให้ หลังจากนั้นคือมันกลายเป็นปัญหากลับมาโจมตีเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของงานนะคะ กับเพื่อนร่วมงานชาวราศีสิงห์ต้องใจเย็นๆแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างนะคะแล้วการเงินในเดือนกันยายน ชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ 7 ดาบค่ะ ไพ่ใบที่2ค่ะ 1 ดาบค่ะ ไพ่ใบที่3ค่ะ 7 ถ้วยค่ะ ไพ่ใบที่4ค่ะ 9 ไม้ค่ะ และใบที่5นะคะ เดอะสตาร์ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนกันยายนนี้ชาวราศีสิงห์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินไว้นิดนึงนะคะ อาจจะมีในส่วนของรายจ่ายที่คุณไม่ได้ คาดคิดนะคะ เป็นรายจ่ายที่อยู่ดีๆก็แบบว่า ต้องจ่ายมันออกไปอะไรเงี้ยค่ะ ระวังในเรื่องของการถูกหลอกหรือว่าถูกโกงด้วย ถ้าเป็นเจ้าหนี้นะคะ มีนัดลูกหนี้ที่จะชำระหนี้นะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหานิดนึงนะคะ ลูกหนี้อาจจะไม่สามารถที่จะชำระคืนเงินให้กับคุณได้นั่นเองค่ะ ชาวราศีสิงห์บางท่านที่คิดที่จะซื้ออะไรหรือทำอะไรในช่วงเวลานี้นะคะ ต้องบอกว่าอาจจะต้องเป็นช่วงที่คุณจะต้องชะลอไว้ก่อนก็ดีค่ะ เพราะว่าเดิมอะเคยตกลงกันอีกราคาหนึ่ง แต่พอเอาเข้าจริงคุณอาจจะได้มาเจออีกราคาหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้ออะไรในช่วงเดือนกันยายน อยากให้ชาวราศีสิงห์เนี่ยงดหรือว่าชะลอไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคุณด้วยไพ่มันขึ้นมาประมาณนี้ ต้องบอกว่าคุณมีแนวโน้มการถูกโกงได้ ราคาจริงๆมันไม่ถึงอะ แต่เขาอาจจะทำให้ มันเป็นอีกราคาหนึ่ง ซึ่งคุณต้องจ่ายเกินหรือว่าจ่ายมากกว่าปกตินั่นเองค่ะ ถ้ายังไงถ้าจะใช้จ่ายหรือว่าจะซื้ออะไรเงี้ยต้องดูให้ดีๆนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของการเงินเนาะ สภาพคล่องทางการเงินของชาวราศีสิงห์เนี่ยเดือนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าเห็นตามนี้นะคะ ก็จะเริ่มแบบดีขึ้นหลังจากปลายเดือนไปแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของเรื่องความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะ แล้วความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ ล่วงมาแล้ว1ใบ แป๊บนึงนะคะ ไพ่7เหรียญค่ะ The Hierophant ค่ะ ไพ่5ดาบค่ะ ไพ่ Queen of Cups ค่ะ และไพ่7ไม้ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ คนโสดก่อนนะคะ คนโสดชาวราศีสิงห์ ช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณได้ เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างได้อยู่กับตัวเองได้มีการทบทวนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคุณถูกเทคุณถูกทิ้งมาแล้วคุณก็เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเพราะอะไรนะคะเรียกได้ว่าคนโสดพร้อมที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วค่ะเริ่มอยากจะแบบว่าอยากจะมีใครสักคนหนึ่งแต่ภายในใจก็ยังมีการต่อต้านอยู่นะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณโดนเทมาคุณโดนทิ้งมานั่นเองมันก็ทำให้คุณยังรู้สึกเจ็บแล้วก็ยังคงฝังใจอยู่นั่นเองค่ะคนโสดมีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามาเหมือนกันแต่ดูเหมือนว่ามันอยู่ที่หัวใจของคุณนะคะที่คุณยัง ไม่พร้อมเท่าไหร่นักในเรื่องของการที่จะเปิดรับใครเข้ามานั่นเองค่ะแต่สำหรับคนมีคู่นะคะช่วงนี้คนมีคู่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะลักษณะเหมือนตอนช่วงเวลาเนี้ยคุณเหงาเหมือนคุณถูกทิ้งให้ต้องอยู่คนเดียวบ่อยครั้งอาจจะมีในเรื่องของการทะเลาะมีปากเสียงกันบ้างอะนะคะแต่ก็ มันต้องเป็นลักษณะของการพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะค่อยๆค่อยๆพูดค่อยๆจาเพราะมีแนวโน้มในเรื่องของการปะทะอารมณ์กันค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่มีคู่หรือว่ามีคนรักอยู่แล้วนะคะ เป็นสิงห์เนาะมันก็คือแบบแนวแบบว่ามันต้องได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะเรารู้สึกว่ามันต้องได้อย่างใจเราแต่คราวเนี้ยในช่วงเดือนกันยายนเนี้ยมันอาจจะไม่ได้อย่างใจเราทุกอย่างก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ที่มีคู่หรือว่ามีคนรักอยู่แล้วต้องใจเย็นๆกับคู่ของคุณนิดนึงนะคะเพื่อเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีปัญหาซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่ Oracle กันบ้างนะคะแล้ว Oracle อยากจะบอกหรือว่าอยากจะแนะนำอะไรนะคะให้กับชาวราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกนะคะไพ่เบอร์6นะคะ ไพ่ใบที่2ค่ะไพ่เบอร์8ค่ะ และใบที่3ค่ะเบอร์53ค่ะเห็นไหมชาวราศีสิงห์อาจจะมีในเรื่องของ การงอนกันการไม่เข้าใจกันบ้างอะนะคะในส่วนของตรงนี้เนาะอาจจะแบบว่ามีความไม่พึงพอใจกันนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคุณทั้งคู่อะมีความรู้สึกรักแล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกันอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่คุณทั้งคู่ต้องมีการกระทบกระทั่งปะทะอารมณ์กันมากขึ้นนั่นเองค่ะหาเวลานะคะเราเคยบอกหาเวลาไปท่องเที่ยวหรือว่า enjoy หาเวลาไปทำกิจกรรมร่วมกันก็น่าจะดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์การคิดหรือว่าการตัดสินใจที่จะทำอะไรในช่วงเวลานี้อาจจะทำให้เป็นสาเหตุของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าการตัดสินใจทำอะไรไปบางอย่างโดยที่เรา ยังไม่ได้คุยปรึกษาคู่ของเราคนรักของเราหรือว่าหุ้นส่วนของเรามันอาจจะสร้างปัญหาได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนนี้ชาวราศีสิงห์ที่จะต้องตัดสินใจทำอะไรก็อยากให้แบบว่าคิดดูให้ดีให้รอบคอบนะคะปรึกษาคนอื่นๆเพราะการตัดสินใจด้วยลำพังตัวของเราคนเดียวอาจจะนำปัญหามาให้กับชาวราศีสิงห์นั่นเองค่ะขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะโชคดีแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังกันมาถึงตรงนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ร่วมคอมเมนต์พูดคุยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ้านโหรอุษาสนันท์ด้วยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ